ครูทำงานหนัก แต่ก็ดังศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ เป็นพิมพ์ดีให้ลูกติดตาม ทุกเส้นทางสู้สิ่งยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็น
ไปค่ะ ซึ่งคนโบราณค่ะ เขากำหนดให้เป็นดอกไม้ประจำสำหรับไหว้ครู ไม่ว่าจะเป็นนะคะครูดนตรี ครูมวย หรือว่าครูสอนหนังสือนะคะ ก็ใช้ดอกมะเขือนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะให้ศิษย์นอบน้อมพร้อมที่จะเรียนรู้ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งความหมายของดอกมะเขือ ยังมีเมล็ดมากแล้วก็สามารถงอกงามได้ง่ายในพื้นที่เช่น